ในแถว ทั้งหมดแถว ตรง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตรงหน้า วันนี้ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการเขตบางเขนนะครับ เปิดกรวยธูปเทียนแพถวายเครื่องสักการะขอเรียนเชิญครับ มือลง
เรียนคณะผู้บริหารเขตบางเขน ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้วยความมุ่งหวังให้ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติ คือสถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชน เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งในวันนี้ที่ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงณที่นี้ เพื่อร่วมพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2565 เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในโอกาสนี้สำนักงานเขตบางเขนได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติร่วมกับจิตอาสา โดยการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในสำนักงานเขตบางเขน ด้วยการปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว การตัดแต่งกิ่งไม้ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและสวยงาม ดิฉันหวังว่าการทำงานกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีตามเป้าหมาย และขอให้ท่านทั้งหลายทำด้วยงานด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพลเป็นหลักสำคัญ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วดิฉันขอเปิดกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีเพื่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เนื่องในโอกาสพระเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี 3 มิถุนา 2565 ณ บัดนี้
เราทำความดีด้วยหัวใจ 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 ครับขอเชิญครับ เดิน นะครับเดินไปนะครับและทักทายนะครับท่านผู้บริหารนะครับท่านประธาน นะครับนำสู่กิจกรรมเลยนะครับพื้นที่กิจกรรมที่เรากำหนดไว้ จิตอาสาแถวที่2แถวตรง นะครับและท่านผู้ช่วยท่านผู้บริหารเขตด้วยนะครับ ส่วนท่านอื่นนะครับในชุดในการพัฒนาความทำความสะอาดก็ทำไปเลยนะครับเลยทำควบคู่กันไป นะครับทำไปส่วนการจัดแต่งในที่2เตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็จัดแต่งไปเลยนะครับทำไปได้เลยนะครับ เอาให้ท่านผู้ช่วยสุขุมอีกสักหนึ่งชุดครับให้ท่านผู้ช่วยสุขุมหนึ่งชุดนะครับ
ถังมีอยู่แค่นี้
เตรียมตัวนะฮะไอ้ตะกรวยตะบวยนะฮะ โอเค อันนี้ทำเป็นวิดีโอด้วยใช่ไหมเอาเป็นไลฟ์สดเลยนะครับ โอเคนะครับ